สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันหลังสงกรานต์นะครับผมแหมเมื่อวานไม่ได้เจอกันหนึ่งวันนะฮะพอดีไปเล่นน้ำที่จังหวัดแพร่มานะครับผมไม่ได้ลงคลิป
สนุกสนาน
วันนี้ก็จัดแมงป่องนะครับผมหลังสงกรานต์แบบนี้นะฮะหาแมงป่องได้มาเยอะมากเลยนะครับพอดีฝนตกนะฮะ
ฝนตก ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยล่ะ อุ้ยแต่มันมีมันนี่
มันดิ
มีมันคุณผู้ชม
ทอดมาคุณผู้ชมแล้วก็โรยรสดี โรยรสดีมันหอม
ข้าวเหนียวเนาะ <laughs> อะไร
อืม
มันมาก
บ้านเราเรียกว่าแมงเวา
แมงเวา
แมงเวา ที่อื่นเขาก็เรียกแมงป่องแหละเนาะ อร่อยนะคุณผู้ชมลองกินเด้อ
อร่อยของดีเลยแหละอันเนี้ย
กินแล้วนอนไม่ค่อยอยู่บ้านคุณผู้ชม
นะ
วิ่งตลอดเลย
ทำไม
คึก
<laughs> แล้วหน้าตามันไม่ค่อยกินนะตอนแรกผมก็ไม่กล้ากินนะนี่
แต่ดูที่หน้าตา
พอชิมมาแล้ว
ดูความอร่อย
สุดยอด
ตรงกล้ามเนี่ยนะคุณผู้ชมเหมือนเนื้อกุ้งอ่ะ อย่างแน่นเลย
ใส่รสดีไปแล้วเค็มๆนิดนึงนะ
เค็ม
อร่อย เพลินเลยอ่ะ
ถ้ายิ่งมีตัวเมียนะ ไข่เต็มท้องเลยนะคุณผู้ชมโอ้โห
มันออกแต่ตัวผู้เนาะ
เอาแต่ผู้อ่ะไม่เจอตัวเมียเลยอ่ะ
น้องกล้ามมันเยอะจัง
หรือว่าหน้านี้มันมีตัวผู้
ไม่รู้อะ
ไข่หมดแล้วเหรอ
ไข่ต้องไปขุดเอาไหม
แต่ตัวผู้ก็ยังอร่อยนะคุณผู้ชมครับ
อร่อยเหมือนกัน
มัน คุณผู้ชมถามมา มันไม่มีพิษเหรออะไรเงี้ย พิษมันอยู่ปลายหางนะครับ
พิษอยู่แค่ตรงหาง
เราตัดออกไปแล้วไม่มีแล้วพิษอ่ะ มีแต่ความอร่อยนะครับผมในตัวเนี่ย
นี่ ดูเนื้อเด็ ขาวเลย
เดี๋ยวดูท้องดูท้อง โอ้ยมัน
ตรงกล้ามยังอร่อยอ่ะ
แต่เปลือกมันจะเหนียวนิดนึงถ้าจีมันกัดกินทั้งตัวเลยแต่นี่เราทอดมันแบบไม่กรอบมาก
ต้องให้กรอบๆมันแบบอันนี้เนาะ
ตก
เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเมียเหรออ้วนขนาดเนี้ย
ไม่รู้อะ
อ้วนตุ๊บเลยนะตัวเนี้ย
มันอะ
โอ้โหจับไปนี่ท้องแน่นเลย ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะตัวผู้มันเฉยๆนี่
มัน
มัน
กัดกินแล้วก็ดูดน้ำคุณผู้ชม เพราะตัวมันเหนียว
ม
มันเหรอั
นไข่หรือมันนะเนี่ยดูเดี๋ยวขาวๆอ่ะ
ไข่มัน ไข่เล็กเนี่ย
เหรอเพราะว่ามันมันกว่าตัวเมื่อกี้
ไข่เล็กอยู่
<laughs>
นนท์วิ่งกันทั้งวันละ
<laughs> โอ้หลายตัวด้วยวันนี้
วิ่งไปบ้านใต้ครับผู้ชม
ฮะแป๊บเลย
ไม่รู้ว่าไปทำอะไร หน้าฝนหาง่าย มันออกมาเองเลยคุณผู้ชมหน้าแรงผมต้องไปขุดในป่า
ก็จะได้เจอตัวนะ มันออกมากินแมลง
แล้วก็มันด้วย
วันนี้มีให้กินแบบไม่อั้นเลย
ไม่อัน
เฮ้ยหนักๆอย่างนี้ อาจจะใช่
มันมีอยู่สองตัวตัวเมีย
เอาเหรอ
ตัวเล็ก ไหน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ ดูนะ ปึ๊บนี่อ่ะ เนี่ย
คู่จุนเลยอ่ะจุนทองเลย
เต็มมันจะแบบทั้งมันทั้งไข่อยู่ในเนี้ยคุณผู้ชม คนละครึ่ง
เดี๋ยวพูดก็มันทุกตัวนะ โอ้โห
ตัดเลย เป็นไงล่ะโอ้โห
ถ้าอยากได้ตัวมีสัก10 ตัว
เนาะ เจอสองตัวเนี่ยอีกตัวเนี้ย อีกตัวนึงอยู่ไหนนะ มันเป็นตัวเล็กแกะตัวเมีย
มัน
นี่ตัวนึงอยู่นี่
ออกมาอย่างนี้เหมือนแมงมุมเลย <laughs> ดูเลย
เข้ามาในบ้านเลยจับกินให้หมด <laughs>
คนอื่นกลัวแมงป่องนะแต่เราเห็นเราชอบ
เราเห็นแล้วโอ้โหมาแล้วอาหารอันโอชะ
จับทันที
บนอยากกินต้มอึ่งอ่ะคุณผู้ชม ฝนตกมาเลยอ่ะฝนตกแบบได้จะไปจับอึ่งจริงเลยอ่ะ
สมใจ
ใครไปเล่นน้ำสงกรานต์กันผมไปจับอึ่งอ่ะ
ตกแบบน้ำนองอะไรบ้านเราอ่ะ
เขาไปจับเขาไปเล่นสงกรานต์กันสนุกแต่ผมไปไล่จับอึ่ง
เฮ้ยอยากกินอย่างนี้มั้ง อยากกินอย่างนี้มานานละ เฮ้ยอันนี้มันเหนียวจังเลย
อะไรมัน
ฮะนี่ อย่างนี้ <laughs> เพราะปกติได้กินแต่น้อยๆไง นี่เลย
มันคักเลยอ่ะ
อย่างมัน
double มัน double ความอร่อย
กินอย่างนี้อร่อยกว่านั้นน่ะ
โอ้โห ตัวที่เขามัน คุณผู้ชมลองนะครับผมถ้าแบบ ใจกล้านิดนึงอะไรเงี้ยลองชิม แล้วติดใจ
ตอนแรก ผมทำใจนานอยู่นะกว่าจะกินอ่ะที่พี่เกมมาให้กิน
เนาะ
ปิ้งอ่ะ ไอ้คิดว่าอร่อย
กินปุ๊บติดใจอ่ะ
<laughs> ชอบเลย
ถ้าอยากลองชิมก็คุณผู้ชมที่อยู่แถวกรุงเทพก็ไป เยาวราชก็ได้ตรงนั้นมีอยู่มีทั้งตะขาบมีทั้งแมงป่องเลย
เก็บไม้ขายเนาะ
เสียบไม้อ่ะ ก็ลอง ชิมก่อน ชิมว่ากินได้หรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ชนบทอย่างผมเนี่ย ก็เจออยู่แล้วไปตามฝนตกถนนนี่เจออยู่แล้วครับผมแต่ให้สุดกว่าทอดก็จีครับผม
ดี
ก่อไฟ ย่างเลยจีเลย
กินได้ทั้งตัวนะไม่ต้องผ่าเลย
น่ามันจะหอมมากนี่อีตัวนี้หนึ่งตัวครับเอา ตัวนั้นไป นี่ยังมัน
โห เนื้อละลักเลย
กินท้องก่อนดีกว่า
อยากลองตะขาบบ้างอะ
ฮะ
ตะขาบ
หาไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้
ไม่เจอ
นี่ทั้งคำเลย มัน
ถึงไม่ได้เป็นน้ำพุกอะมันเนาะ เนี่ยมันเว้ย
ไม่รู้อะ
เนี่ย ทำให้มันนะคุณผู้ชมหน้าแรงไม่ค่อยมันนะ
เหมื อนมันกินดีป่ะออกมากินแมลงออกมากินอะไร ก็ตอนฝนตกแมลงตัวเล็กเยอะมากเลยเนาะ มันน่าจะกินนั่นแหละ
โอเคครับผมวันนี้เราขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ไปใส่กินจีเลียกัน